2นัดนะปลอกทองนะ Rambo มันถูกกับปลอกทองอยู่แล้วนะครับขึ้นลำนะครับลั่นไกลไม่ได้นะระบบ safe นะปรับขึ้นมานะครับมาลองดูนะครับ1 2นะครับ ลูกหมดสไลด์ยังไม่ค้างนะแต่ว่า2นัดยิงปกตินะเดี๋ยวเรามาลองดูอีกนัดหนึ่งแล้วกันเนาะเพื่อความสบายใจนะครับ นะ นัดหนึ่งนะครับ อันนี้โอ้ปลอกเงินมันง้ำนะปลอกเงินใช้ไม่ได้นะครับมันง้ำ นะครับนะต้องใช้ปลอกทองเท่านั้นนะปลอกเงินใช้ไม่ได้นะมันง้ำใช้ปลอกทองเนาะเดี๋ยวมาลองดูอีกนัดนึงนะครับว่าลูกจะสไลด์ไหมนะครับ ลองดูนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ค้างนะดูนะ
คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะเป็นเพจปืนแบล้งค์กันนะถือว่ารอบจะส่งวันที่ 7 สิงหาคม 2564 นะครับวันนี้ก็มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 ท่านนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูนะครับมีอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็จะมีของคุณสุภวรรณนะครับนะวันที่ 7 นะก็จะเป็น Retay Beretta นะครับ full marking ตัวนี้นะครับจะเขียนว่าพิโตไพโตแหละหรือพิโตนั่นแหละนะถ้าแล้วแต่คนเรียกนะครับได้2 magazine นะครับ Beretta เงินเงา นะครับกิ๊บดำนะครับกระสุน5นัดแล้วก็แส้ดัตเตอร์แล้วก็น้ำมันกระปุกหนึ่งนะครับแล้วก็มาเป็น Close Defender ควันบุหรี่ประกับ G10 นะครับของลูกค้าประจำนะครับจิตติพรเนาะแล้วก็จะมาเป็นกระสุนปลอกเงินนะครับของคุณ ธนชาตินะครับนะธนชาติมาเนตนะครับแล้วก็จะมาเป็น Rambo นะครับอย่างที่บอกมือ2นะครับก็ของแถมจัดเต็มนะแว่นนาฬิกา2 magazine กระสุน5นัดของคุณสุประชัยแล้วก็อันนี้เป็นกระสุนที่ผมส่งไปให้ test ใหม่นะครับสำหรับ มินิโบนะครับไททันที่มีปัญหายิงลูกเงินแล้วมันแจมเขาเรียกง่ายๆว่ามันแจมนะครับก็เดี๋ยวจะส่งปลอกทองมาให้ลองถ้ามันใช้ดีก็เดี๋ยวส่งปลอกเงินมากลับมาสลับไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง ของคุณสุภวรรณเลยนะครับเป็นบาเรต้านะครับเงินเงานะครับตัวนี้นะครับ ลูกหมดนะครับสไลด์ค้างจะเป็นที่แม็กตัวนี้นะครับตัวแท้ส่วนนี้เขาแถมให้พิเศษก็ปล่อยมันนะครับ นะแม็กแท้ก็คือลูกหมดสไลด์ค้างนะครับอย่างนี้นะครับเสียงสไลด์ก็มาดูนะครับ นะคันขวาสไลด์ไม่มีติดขัดนะแล้วก็ดูเรื่องระบบ safe นะครับนกขึ้นไปแล้วปรับ safe ลงมานะครับลั่นไกไม่ได้นะครับลั่นไกไม่ได้ขึ้น safe เอาขึ้นนะครับลั่นไกได้ double action ได้ double single ได้นะครับตัวนี้เป็น ตัวเงินเงาสวย1ตัวเลยนะครับอันนี้แถมไปพร้อมปลอกเงิน5นัดเดี๋ยวผมจะลองคัดปลอกให้ดูนะครับมีแส้อะแดปเตอร์แล้วก็ น้ำมันนะครับ ลองคัดปลอกให้ดูนะครับ นี่นะ3นัดนะครับปลอกเงินมาลองดูกัน1 2 3นะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะคัดปลอกได้ปกตินะครับเสียงสไลด์ค่อนข้างที่จะเพาะอยู่แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ safe นะปรับลงมานะครับลั่นไกไม่ได้นะครับปรับขึ้นไปลั่นไกได้ double action ได้นะครับ double single ได้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นโค้ดดีเฟนเดอร์นะครับ สีควันบุหรี่นะครับประกาศ G10 นะครับนะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับถอด magazine ดูเสียงสไลด์นะครับก็ค่อนข้างที่จะเพาะแล้วก็ไม่มีคันขวาสไลด์ขึ้นมาติดขัดนะ ปืนไม่มีติดขัดทุกตัวจะมีจุกลำกล้องนะครับจะไปถอดออกนะ ถ้ามันยิงแล้วไม่ค้างสไลด์ก็ดันเข้าไปไขมันเข้าไปใช้ปากกาปากแบนนะใช้ไขควงปากแบนนะไขเข้าไปนะครับก็ลูก ตัวนี้นะครับถ้าไม่กดหลังออนลั่นไกไม่ได้ขึ้น safe คู่นะครับกดหลังออนก็ลั่นไกไม่ได้นะครับปรับ safe คู่มากดหลังออนลั่นไกได้นะครับนะเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันนะผมจะลองคัดกระปอกเงินเหมือนเดิมนะ โอเคเนาะ เนี่ย magazine ที่มันมีรอยดินปืนเนี่ยมันผ่านการทดสอบมาจากโรงงานนะไม่ใช่ของเรานะ โรงงานก็ได้ทดสอบมานะเขาทดสอบแทบทุกตัวเลยนะของ Kuzey นะ นี่เรื่องจริงนะ เพราะฉะนั้นนะมันจะยากมากนะที่ Kuzey จะมีปัญหาผมบอกเลยนะครับเขาค่อนข้างที่จะ QC 100% เลยแหละ1นะครับเห็นไหม ออกนะครับแต่ว่ามันไม่มีแรงดินปืนนะครับ2เห็นไหม3นะครับมันออกนะครับแต่ไม่มีแรงดินปืนเท่านั้นเองนะครับเสียงสไลด์แบบ magazine ก็เพราะนะครับไม่กดหลังออนละอ่ะผมไม่โดนนะ ลองดูใหม่นี่ไม่กดหลังออนลั่นไกไม่ได้เห็นไหมมือนิ้วโป้งไม่โดนนะครับไม่กดหลังออนลั่นไกไม่ได้นะครับขึ้น safe คู่กดหลังออนลั่นไกไม่ได้เห็นไหม นี่นะปรับ safe คู่ลงมาเห็นไหมเนี่ยไม่กดหลังออนลั่นไกไม่ได้แต่ถ้าปรับโดนนิดเดียวเองนะครับลั่นเลยนะครับรูปปกตินะ เราก็จะมาเป็น ปลอกเงินนะครับของยาร์ดนะของคุณธนชาตินะครับแล้วก็อันนี้นาฬิกานะครับแล้วก็แว่นนะครับแล้วก็ Rambo 2 magazine นะครับ นี้ของคุณสุภชัยนะครับ ดูเลยนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะปรับเสียงลงมานะครับสไลด์ไม่มีติดขัดนะไม่มีการแจมนะครับ แล้วก็ปรับลงมาเป็นระบบ safe ลั่นไกลไม่ได้ปรับขึ้นมาลั่นไกลได้นะครับแล้วก็จะมีคลิปที่ผมได้ test ยิงไปแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ โอเคครับก็อย่างที่บอกนะครับอย่างที่ผมบอกนะก็อย่างที่แอดมินมินเขาแจ้งนะครับก็คือ Rambo นะครับตัวนี้นะผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับก็เป็นตัวที่ผมบอกแล้วนะว่าเราหาให้นะครับแล้วเป็น rare item ผมหามาให้ไม่มีใครปิดกันนะครับเกี่ยงกันจนลูกค้าอีกท่านหนึ่งมาปิดผมลดให้พิเศษและจนแถมนาฬิกาแถมแว่นพิเศษให้อีกนะครับผมบอกเลยว่าถ้าอย่างนั้นผมไม่หาให้แล้วนะต่อไปแล้วก็แสดงความดีใจด้วยนะครับ นะผมบอกเลยผมจัดให้เต็มนะและกล่องก็หาให้ใหม่ด้วยจริงๆเขาไม่มีกล่องมานะมือสองนะครับผมบอกแค่นี้นะ ระบบนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับทั้ง2แม็กนะ ไม่มีลูกหมดไม่สไลด์ค้างนะนี่นะครับและระบบ safe นะครับผมบอกเลยว่าระบบผมบอกแล้วว่ามันดีนะครับ นะเพราะว่าร้านเราเนี่ยเช็คทุกตัวนะถ้าเป็นมือสองนะครับนะทดสอบให้ดูนะครับลั่นไกลไม่ได้ขึ้นมาลั่นไกลได้นะครับดูนะครับว่าปืนอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับมีตำหนิแค่ตรงนี้อย่างที่ผมบอกนะเพราะว่าการยิงออกมามันมีเข็มอยู่ตรงลำกล้องเนี่ยเห็นไหมมันกระเด็นออกมาเฉยๆนะครับกระเด็นออกมาแล้วมันติดอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้ผมได้ทำการแก้ไขให้เขาแล้วนะครับนะแล้วตอนนี้ปืนก็อยู่ในสภาพปกตินะครับนะอ่ะ พูดไปเดี๋ยวจะหายนี่ทำให้ดูลั่นไกลไม่ได้เห็นไหมระบบ safe ปรับขึ้นมา เห็นไหมระบบปกตินะแล้วตัวปืนตัวนี้นะผมจะให้ดูด้วยนะว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนลำกล้องไม่ได้อะไรนะ ลำกล้องไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับถอดได้ปกตินะครับเห็นไหม ลำกล้องไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้มีการดัดแปลงสภาพอะไรมาเขาก็อยู่อย่างนี้นะครับ แล้วไอ้ดินปืนมันเยอะอยู่แล้วเพราะรูมันมีตรงนี้แต่ว่ามันยิงได้ปกติแน่นอนนะครับผมบอกเลยนะครับเพราะผมเคยซ่อมไปหลายคนแล้วนะครับนะ มันยิงได้ปกติแน่นอนแล้วก็ถอดประกอบง่ายมากนะครับนะสำหรับตัว Rambo ตัวนี้เนี่ยเห็นไหม ง่ายมากเลยนะครับแล้วก็ปรับลงมา ลั่นไกไม่ได้ปรับขึ้นไปลั่นไกได้เดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันแต่ปลอกกระสุนเนี่ยอย่างที่รู้กันนะครับ Rambo จะถูกกับปลอกทองเท่านั้นอยู่แล้วนะครับอย่างที่ผมบอกไปหลายๆคนนะ Rambo จะถูกกับปลอกทองเท่านั้นอยู่แล้วเราก็จะมีล็อตหนึ่งที่มันไม่สามารถ rack slide ด้วยมือได้แต่ตัวนี้เป็น rack slide ด้วยมือได้ด้วยนะครับผมบอกเลยว่า rack slide ด้วยมือก็คือ คัดปลอกด้วยมือได้1 2 3นะครับลูกหมดสไลด์ค้างอย่างนี้นะครับอย่างที่เห็นเลยนะผมไม่รีวิวให้ดูแบบจ่าๆเลยนะครับประชดนะครับคนที่จะปิดก็ปิดก็ไม่ปิดนะครับของ rare item แล้วก็ร้องหากันนะครับพอหามาให้แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับนะซึ่งมันยากมากนะที่ผมจะไปหาให้ที่มันยังเหลือแล้วสภาพดีอย่างนี้แล้วได้2แม็กแบบนี้ แล้วบอกแล้วที่มาจากร้านผมนะผมให้แบบบริการเต็มที่นะครับเหมือนใหม่ถึงแม้ไม่ใช่กล่องมันแต่เต็มที่อ่ะ นะ ราคาแรกไม่เอานะครับนี่แม็กที่2เห็นไหมออกนะเห็นไหมออกนะ นะครับนะแต่มันไม่มีแรง recoil ยิงออกเท่านั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปยิงนะครับเดี๋ยวผมจะลอง test นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูเลยนะครับว่าเราจะยิงไปยังไงเดี๋ยวไปดูกัน โอเคนะครับทดสอบนะครับ2นัดนะปลอกทองนะ Rambo มันถูกกับปลอกทองอยู่แล้วนะครับขึ้นลำนะครับลั่นไกลไม่ได้นะระบบ safe นะปรับขึ้นมานะครับมาลองดูนะครับ1 2นะครับ ลูกหมดสไลด์ยังไม่ค้างนะแต่ว่า2นัดยิงปกตินะเดี๋ยวเรามาลองดูอีกนัดหนึ่งแล้วกันเนาะเพื่อความสบายใจนะครับ นะ นัดหนึ่งนะครับ อันนี้โอ้ปลอกเงินมันง้ำนะปลอกเงินใช้ไม่ได้นะครับมันง้ำ นะครับนะต้องใช้ปลอกทองเท่านั้นนะปลอกเงินใช้ไม่ได้นะมันง้ำ ใช้ปลอกทองเนาะเดี๋ยวมาลองดูอีกนัดนึงนะครับว่าลูกจะสไลด์ไหมนะครับ ลองดูนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ค้างนะดูนะ โอเคเนาะก็โอเคแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะยิงอีกทีนึงแล้ว เพราะว่าผมไม่สบายใจนะเป็นงานมือสองใช้ได้แต่ปลอกทองนะ3 นัดนะครับ3 นัดนะครับนี่นะ ดูนะ3 นัดเลยนะครับอันนี้1 2 3ลูกหมดสไลด์ค้าง นะครับโอเคเนาะ อ่ะหลังจากที่ชมคลิป test ยิงไปนะครับก็อย่างที่บอกนะครับอันนี้จะเป็นคลิปทดสอบก่อนจะส่งนะเพื่อ confirm อีกทีนึงนะว่าก่อนไปมันปกตินะครับเดี๋ยวผมจะลองคัดปลอกนะบอกแล้วนะครับว่า Rambo ใช้กับปลอกเงินไอ้ปลอกทองเท่านั้นนะปลอกเงินใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้แต่ปลอกทองนะผมบอกแล้วนะ เรามาลองดู คัดสไลด์กันนะครับ3 นัดนะครับ1 2 3นะครับเห็นไหมลูกสุดท้ายต้องแรง recoil นะมันออกมาง่ายมากเลยนะครับหรือจะอีกแม็กนึงก็ได้นะครับอันนี้แม็กนี้นะแม็กนึงแม็กนี้ครับเอาแม็กนี้ลงนะครับ แม็กนึงก็ได้นะครับ แม็กค่อนข้างที่จะนิ่มนะใส่ได้แบบลื่นๆเลยนะครับเนี่ยผมจับขนาดนี้ยังใส่ได้เลยนะครับ เห็นปะ อ่ะมาลองดูแม็กหนึ่งนะครับปลอกทองเห็นปะถ้าแม็กเนี้ยไม่ออกนะครับไม่ออกก็เดี๋ยวลองดูนะครับนะมันออกนะแต่ว่ามันอยู่ที่จังหวะเราด้วยนะแต่จริงๆแล้วมันออกแล้วครับผม จะทำให้ดูอีกรอบนึงเพื่อความสบายใจนะครับก่อนส่งนะ จริงๆอ่ะมันยิงปกติด้วยนะครับตามคลิปเลยนะครับ1เห็นไหม2เห็นไหม3นะครับปกตินะ ก็ถ้ามันอยู่ที่จังหวะด้วยนะครับแล้วก็ปรับลงนะครับถ้าขึ้นลำแล้วปรับ safe มาลั่นไกไม่ได้นะครับปรับขึ้นไปลั่นไกได้นะครับตัวนี้เป็น rare item นะ มาดูนะเลขโค้ด27722นะครับเลขเบิ้ล สวยด้วยนะครับนะ โอเคแล้วก็เป็นกระสุนที่ผมเคลมให้นะครับเพราะว่าลูกค้าเอาปลอกเงินไปยิงมินิโบมันแจมก็หลายๆคนรู้อยู่มันเลือกปลอกนั่นเองนะครับ ก็เราจะส่งวันนี้นะครับรอบวันที่7 สิงหาคม 2564 นะครับก็ทำการรีวิวให้เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อหรืออยากเป็นลูกค้าของเรา add ID ไลน์มาสั่งสินค้านะครับโอนแล้วจะส่งเท่านั้นอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ที่ YouTube เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวแพ็คแล้วส่งให้ลูกค้าครับสวัสดีครับ
โอเคครับ รอบจัดส่งวันที่ 7 สิงหาคม 2564 นะครับ ก็แพ็คเรียบร้อยทั้ง 5 ท่านนะครับนะ ของคุณจิติพรหวังดีนะครับ แล้วก็ของคุณสุภวัฒน์นะครับบาเลต้านะ แล้วก็ของคุณวันเฉลิมนะครับ ก็เป็นกระสุนส่งไป เคลมนะครับ แล้วก็ของคุณธนชาติมาเนตนะครับ แล้วก็ของคุณสุภชัยพิมมานะครับ เป็น Rambo พร้อมของแถมนะ ก็ทั้ง 5 ท่านนะครับ แพ็คเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe คลิป YouTube เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ